สวัสดีครับ เวลาที่เราจะไปดูคอนเสิร์ตไปร่วมงานอีเวนต์นะฮะหรือว่าจะไปงานมาราธอนก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะกังวลมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางรวมไปถึงปัญหาการจราจรครับแต่ว่าวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งสตาร์ทอัพดีๆที่จะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ชนะจากโครงการ Thailand's MICE Startup 2020 ครับจากทาง TCEB นั่นเองฮะ ขออนุญาตเรียนถามนะทางด้านของสตาร์ทอัพกันก่อนครับว่าสตาร์ทอัพในแบบของ Loops เนี่ยฮะปัจจุบันนี้เราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ปัจจุบัน Loops นะครับจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างคนนั่ง
ครับ
ที่ต้องการเดินทางไปงานอีเวนต์ต่างๆ กับคนขับรถ
ครับ
ที่ต้องการหางาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Loops เนี่ยให้บริการในรูปแบบของระบบการจองที่นั่งสำรองที่นั่งล่วงหน้าสำหรับคนที่ไปงานอีเวนต์อย่างงานวิ่งบางแสน 42 ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเปิดการระบบจองรถให้นักวิ่งเนี่ยสามารถเข้ามาจองที่นั่งไปกลับงานล่วงหน้าได้
มุมมองของทาง Loops เองนะฮะกับธุรกิจไมซ์ที่ผ่านมานะครับเราได้มีส่วนเข้าไปช่วยในมิติไหนบ้างครับ
จริงๆ เรามองว่าธุรกิจของ MICE ครับสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล
ครับ
และเรามองว่าเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตต่อไปในอนาคตได้อีกไกล สาธารณูปโภคต่างๆ ในประเทศเนี่ยยังมีความพร้อมไม่มากในบางส่วน ทางเราก็จะช่วยสามารถทำให้มีความรวดเร็วขึ้นได้ ด้วยการเอาเทคโนโลยีของ Loop เนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาสาธารณูปโภคตรงนี้ครับผม
มาพูดคุยกับทางด้านผู้ประกอบการกันบ้างนะครับทางคุณรัฐนะฮะสำหรับผู้ประกอบการเองเนี่ยครับอยากทราบว่าอะไรคือ pain point ของธุรกิจของเราครับ
ของผมเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้จัดงานวิ่งนะครับงานวิ่งเนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเมกะอีเวนต์นะครับมีการรวมตัวของคนจำนวนมากเดินทางมาในเวลา ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาผมคิดว่าไม่แตกต่างกับเมกะอีเวนต์อื่นๆก็คือว่าระบบขนส่งมวลชนเนี่ยนะครับไม่สามารถรองรับได้นะครับโดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะฮะเรารู้สึกว่าอยากจะมีอะไรที่มาช่วยเหลือตรงนี้ครับ
แล้วผลตอบรับผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ได้ใช้นวัตกรรมหรือว่าร่วมงานกับทาง Loops แล้วเนี่ยฮะ
นักวิ่ง happy ครับเพราะว่าถือว่าอันที่หนึ่งนี้เขาได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายรวมด้วยนะครับเพราะเดิมเนี่ย เขาต้องเสียค่ารถเนี่ยอาจจะหลายต่อเลยนะฮะกว่าจะมาถึงงานเนี่ยครับนี่รวดเดียวต่อเดียวเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันสะดวกสบายมากนะครับ
ครับผมแล้วทาง Loops เองนะครับผมหลังจากที่ได้ร่วมงานกันนี่เป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับครับ
ดีครับ ก็คือนักวิ่งก็มี feedback มาเรื่อยๆว่าเฮ้ยงานหน้าก็อยากให้มีการจัดรถมาให้อีกอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่พี่รัฐพูดไปคือทางเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการลดความซับซ้อนในเรื่องของการเดินทาง
ครับ
แต่ของ Loop เนี่ยสามารถรวมความต้องการของผู้ใช้งานเนี่ยเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ๆให้เขาได้เลย อย่างเช่นงานวิ่งก็คือตรงจากกรุงเทพไปที่งานวิ่งได้โดยตรง ไม่ต้องไปผ่านท่ารถ ไม่ต้องผ่านมอเตอร์ไซค์อื่นๆต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับถามทาง Loop ครับว่าความท้าทายในการขนคนจำนวนมากๆเนี่ยฮะเพื่อไปร่วมงานมาราธอนนะครับความท้าทายเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างครับแล้วเรามีวิธีการควบคุมหรือว่าแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ก่อนหน้าที่เราจะมาทำงานวิ่งนะครับ Loop จะให้บริการหนักๆเนี่ยไปอยู่ในแง่ของคอนเสิร์ต
อืม
หลักๆจะอยู่ที่เมืองทองธานี
ครับ
ซึ่งยังอยู่ในละแวกของกรุงเทพอยู่ แต่งานวิ่งบางแสนเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่างานวิ่งบางแสนจัดต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับ
ระบบสาธารณูปโภคของที่นั่นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความพร้อมเหมือนในกรุงเทพ ซึ่งทำให้ Loop เนี่ยได้ออกฟีเจอร์เพิ่มเติม
ครับ
เช่น การที่เราจะไปส่งเขาที่งานวิ่งเนี่ยส่งงานวิ่งเสร็จแล้วไม่พอ เราจะไปส่งคุณตามโรงแรมที่คุณจองไว้ด้วย
อืม
ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
หรือแม้กระทั่งขากลับจากงานวิ่งกลับมากรุงเทพ สามารถรอที่โรงแรมของตัวเองได้เลยรถก็จะไปรับตาม drop แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่แล้วตรงไปกรุงเทพไม่จำเป็นต้องมารอที่เดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมที่เกิดจากความที่เราเข้าใจ insight ของนักวิ่ง ซึ่งก็ขอบคุณทางพี่รัฐที่มอบ insight ตรงนี้มาให้ทำให้ทาง Loop เนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติมออกมาครับผม
ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าอีเวนต์อย่างเงี้ยนะฮะเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมทั้งก่อนหน้านี้และก็ปัจจุบันนี้ยังไงบ้างครับ
ในส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบพวกเทคโนโลยีมาโดยตลอดนะครับ ตอนที่มาทำงานวิ่งใหม่ๆเนี่ยก็มองว่าจริงๆมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีหลายตัวนะครับมาช่วยทำให้โลกของการวิ่งเนี่ยมันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ พวกเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมันมีส่วนที่จะมาช่วยทำให้งานมันราบรื่นเรียบร้อยแล้วก็ได้รับความสุขมากขึ้นครับ
แล้วทาง Loop เองเลยฮะเราได้มองถึงการต่อยอดเกี่ยวกับนวัตกรรมของเรายังไงบ้างครับในอนาคตครับ
จริงๆของ Loop เนี่ยตั้งเป้าว่าจะทำเรื่องของ sharing economy
ครับ
ซึ่งนอกจากที่จะมีการ sharing เรื่องการหาเรื่องรถโดยสารเนี่ยก็ยังได้คุยกับพี่รัฐเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเราสามารถช่วยในฝั่งของ organizer ได้ด้วยนะ สามารถแชร์อุปกรณ์การจัดงานกันเองได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เหมือนกัน เราสามารถเอาทรัพยากรอันเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้น ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากขึ้นครับ
เอาละครับทุกท่านครับก็คงจะได้รับฟังนะครับข้อมูลดีๆนะฮะจากทั้งตัวสตาร์ทอัพเองรวมไปถึงเจ้าของธุรกิจแล้วก็ผู้ประกอบการไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Van Pooling for Mega Sport Event นั่นเองนะฮะในการช่วยนะฮะทำให้การเดินทางนะครับไปในงานอีเวนต์รวมไปถึงงานวิ่งมาราธอนที่เราได้รับฟังจากคุณรัฐไปแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาแชร์ข้อมูลดีๆครับขอบคุณนะครับ